ถ้างั้นไปท่าน รองมานะพุ่มบัว นะครับในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนเทพศิรินทร์ คลอง 13 ปทุมธานีด้วยนะครับ ก็คือท่านจะมีบทบาท นะครับจนวันนี้ท่านเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วแต่องค์ความรู้ยังมีมาก นะครับเราจะถอดมวลประสบการณ์สะท้อนคิดในตรงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับท่านทุกท่านนะครับ ที่ เข้าร่วมสัมมนาทั้ง onsite นะครับแล้วก็ออนไลน์ ขออนุญาตขมวดเลยนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของ นโยบายในเชิงนโยบายรัฐมนตรีขณะนี้ก็เป็นที่ทราบกันว่าต้องการให้โรงเรียนทุกโรงมีคุณภาพ เน้นที่ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ เด็ก ได้รับความอบอุ่นนั่นในเชิงนโยบายซึ่งมีตัวชี้วัดอยู่7เรื่อง โดยความเป็นจริงเนี่ย ในรูปแบบของการเรียนการสอน คงจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีก คงเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจัดให้โรงเรียนมีคุณภาพ ง่ายๆฮะ ให้รู้จักเรา คงไม่แตกต่างจากที่ ท่านผู้อำนวยการธนพลนะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคสระบุรี นำเรียนเมื่อช่วงต้น เพราะฉะนั้น การรู้จักเรารู้จักเขาเนี่ยให้ต้องชัดเจนนะฮะในว่ามิติของ ความพร้อม นะครับต้นทุน ของโรงเรียนแล้วก็สิ่งที่รู้จักเขาเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึง เป้าหมายอย่างเช่นนโยบายที่วางอยู่แล้วก็เบนช์มาร์กกับโรงเรียนที่ดีอันนี้อีกพูดง่าย ก็วนมาสู่ฐานของเราจริงๆเนี่ยมันจะมีส่วนของท่านผู้บริหารและครู ต้องรู้และขยับจากจริงจัง นะครับ ผม รู้ลึกถึงห้องเรียนและเด็กเด็กเป็นรายบุคคลผมยกง่ายๆนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมาสู่ เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าทุกระดับหลายๆปีเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผม ได้รับราชการแล้วก็เกี่ยวข้องในส่วนของสนับสนุนสายบริหารการศึกษา ข้อตกลงเนี่ยมีอยู่มาทุกชั้นทุกระดับที่ต้องการให้บรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นของระดับ กระทรวงนะสพทที่ทำกับทางระดับเขต เขตทำกับผู้บริหารผู้บริหารทำครู ที่สุดก็คือเป้าหมายที่คุณภาพผู้เรียน นะครับเมื่อสักครู่จะเห็นเลยว่า ข้อตกลงเนี่ย ก็เริ่มที่ตั้งแต่คุณครูมีข้อตกลงที่จะทำให้สู่เป้าหมาย ซึ่งยกตัวอย่างของง่ายๆของโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่นำเสนอไปสักครู่นี้ชัดเจนนะข้อตกลงหลายอย่างเนี่ย มันมาตามความต้องการที่จะให้โรงเรียนนี้เกิดในเชิงคุณภาพผมยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้จะชัดเจนแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับว่า ล่าสุด ทางกกส.ก็ดี ได้จูนตัวชี้วัด พิจารณาความดีความชอบ นะครับเหมือนกับ PA นะครับตอนนี้ก็เลยลดความซ้ำซ้อนไปเพราะฉะนั้นพอวนมาถึงตรงนี้ง่ายๆเลยครับเพราะว่าความสำคัญจากที่ผมอยู่เนี่ยหัวใจก็อยู่ที่คุณครูเราเนี่ยต้องพร้อมคมพอ พร้อมและคมพอนะครับเมื่อสักครู่นี้ถึงมีการพัฒนาครู ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ เมื่อสักครู่นี้ฮะเทพศิรินทร์คลอง13นะครับแต่งตัวให้คุณครูชัดเจนในเนื้อหาสาระที่คุณต้องรับผิดชอบในสายวิชาชัดเจนในตัวชี้วัดหลักสูตร ตอนนี้ทางกระทรวงเพิ่มเติมมาเราก็ต้องมีนะซึ่งสอดคล้องเลยเพื่อส่งเสริมทางทักษะก็คือหลักสูตรสมรรถนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็ไปต่อตรงนี้ต้องคมพอเพราะคมพอในการ
ตรงกับ8 จุดเน้นใช่ไหมครับ8 จุดเน้นของสปทเลย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องคมพอนะที่จะไปออกแบบ จะสังเกตว่า ทุกเรื่องเนี่ยถ้าคุณออกแบบได้ดีพอ มีเทคนิคที่จะไปใช้ ในการที่ใช้ประโยชน์ที่สู่ความสำเร็จเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อสักครู่นี้เทคนิคหนึ่งของท่านผอ.ธนพล ท่านมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตรงนี้ ก็จะหาเครือข่ายสนับสนุน นะครับก็ดีไซน์แบบมาเลยเนี่ยอยากจะไปตรงนี้ ก็พาทุกอย่างไปให้เห็น นะครับสำเร็จการเรียนการสอนก็เหมือนกันก็ถึงต้องให้มีการแผนการเรียนรู้ นะครับคุณครูสร้างแผนการเรียนรู้ให้มันสอดรับกับตัวชี้วัด แผนนั้นเขาต้องการให้เด็กเกิดความรู้หรือเกิดความเข้าใจ คุณก็ใช้เทคนิค นะครับโดยองค์รวมใหญ่ผมพูดง่ายๆในตัวเป้าหมายของท่าน ไม่อยากให้คุณครูมีของดีอยู่แล้วนะครับเช่นโรงเรียนปลอดภัย นะตอนโรงเรียนปลอดภัยเนี่ย
ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีด้วยใช่ไหม
โรงเรียนเนี่ยทำอยู่สอดรับพอดีที่ทำเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ตัวหนึ่งที่ทางนี้มีนโยบายอยู่ผมยกตัวนี้สอดรับกันนะถ้าไปดูดีนะระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ก็พาไปสู่ให้มีเด็กมีความปลอดภัยในทุกมิตินะครับส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ย เราใช้ให้จริงจังนะครับระบบประกันคุณภาพคุณศึกษาที่ทุกคนมีก็พาสู่นำเคลื่อนไปให้ได้นะครับ พาสู่นำเคลื่อนซึ่งหลายๆเรื่องมันก็ไม่หนีกับทำให้ครูเราคมพอที่จะ สร้างนวัตกรรมก็ดีหรือออกแบบการเรียนรู้เนี่ยให้เด็กสามารถที่จะ เรียนได้อย่าง ชัดเจนแล้วก็รู้เป้าหมายนะครับรู้เป้าหมายเลยว่า ถึงที่สุดเนี่ยคุณเริ่มรู้จักตนเองมาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าโรงเรียนสะสมไปจนถึงวินาทีที่ออกไปด้วยวิธีการใดก็ได้อย่างโรงเรียนแห่งนี้เขาก็จะมี folio เฉพาะเด็กตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าจากแค่ 10% ไปถึง 50% ที่เด็กสามารถไปทางสายวิชาที่เขาต้องการได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ